สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆของชาวราศีธนู ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ขอบคุณมากๆนะคะทุกๆคน ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ของเดือนเมษายนของชาวราศีธนูจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เดือนแห่งดวงดีดวงเฮง ได้เงินก้อนโต ความสำเร็จบันดาลได้ด้วยตัวคุณเอง สังคมยิ่งเปิดกว้างมากเท่าไหร่ ยิ่งเจอขุมทรัพย์มากเท่านั้นค่ะ มาเริ่มกันที่การงานกันนะคะ เดือนเมษายนนะคะ เกี่ยวข้องกับสังคมเพื่อนฝูงค่ะ การเดินทางบ่อยๆมากค่ะ เป็นช่วงที่ชาวธนูจะได้เริ่มต้นการงานกิจกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก่อนหน้านี้มีการเลื่อนล่าช้าออกไปนะคะ มีการหยุดพักจังหวะอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ ด้วยสาเหตุบางประการอยู่นะคะ จะมีคนเข้ามาคลี่คลายและขยับตัวเดินต่อไปได้อีกและดีขึ้นค่ะ การติดต่อการเจรจาอะไรต่างๆนานาจะเยอะขึ้นนะคะ การเดินทางการเปิดตัวออกสื่อสังคม เป็นการนำพาโอกาสดีๆเข้าสู่ตัวคุณมากค่ะ ความสำเร็จต่างๆนานาที่คุณจะได้จะเกิดขึ้นมากมาย ล้วนมาจากน้ำพักน้ำแรงของชาวธนูเองทั้งนั้นนะคะ จะแสวงหาจะไขว่คว้าขยับมากขึ้นค่ะ แอคทีฟมากขึ้นนะคะ ความสำเร็จจะเติบโตขึ้นมากเท่าตัวค่ะ สังคมเองก็เช่นกันนะคะ ยิ่งเปิดออกสู่สังคมมากแค่ไหน ยิ่งกว้างมากเท่าไหร่ โอกาสดีๆต่างๆ จะเข้ามาเยอะมากขึ้นเท่าตัวเลยนะคะ ชาวธนูจะเป็นผู้บันดาลโชคลาภวาสนาให้ตัวเองเลยนะคะ เดือนนี้ดวงดีดวงเฮงบันดาลได้ด้วยตัวเองค่ะ ทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นเลย หากชาวธนูไม่ได้เริ่มต้นกันสักที จะเริ่มสร้างกันสักทีแล้วนะคะ เดือนนี้ชาวธนูจะได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆขึ้นมานะคะ พวกงานใหม่ๆ โครงการใหม่ๆ บางประการนะคะ จะมีช่องทางหรือลู่ทางอะไรใหม่ๆ บางสิ่งบางอย่างเข้ามาค่ะ แต่ต้องมีหุ้นส่วนด้วยนะคะ ลุยเดี่ยวไม่ได้เลยนะคะ จะมีข้อจำกัดในบางจุดบางเรื่องนะคะ ถ้ามีหุ้นส่วนร่วมด้วยจะจัดการข้อจำกัดได้และอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง จะกลับกลายมาง่ายขึ้นค่ะ ด้านหุ้นส่วนก็ต้องมีการแบ่งผลประโยชน์ให้คนละครึ่งนะคะ ซึ่งรากผลอะไรที่คุณหวังไว้ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ มีเกณฑ์โดนตัดทอนลดทอนลงไปอยู่บ้างในนั้นอยู่นะคะ เอาเป็นว่าตัวคุณจะโดดเด่นมีชื่อเสียง มีคนนับหน้าถือตามากมายค่ะ มีคำพูดที่น่าเชื่อถือ บอกอะไรคนก็เชื่อ พูดอะไรคนก็ฟัง ยำเกรงเราด้วยนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่เริ่มต้นอย่างแท้จริงของชาวธนูเลยนะคะ ทำแบบจริงๆจังๆ ก็เดือนนี้ละค่ะ ลุยเลยนะคะ สำเร็จสูงมากค่ะ การติดต่อ การประสานงาน การเจรจาการเดินทางอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง อะไรก็ตามนะคะ ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือและประสบความสำเร็จทั้งนั้นค่ะ คนรอบๆข้างช่วยเหลือเกื้อหนุน ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การอุปถัมภ์ค้ำจุนอย่างเต็มที่เลยนะคะ จะลงทุนอะไรก็ตาม ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของที่ดินที่พักอาศัยบ้านรถรา หากคุณมีดีลงานติดต่องานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้นะคะ ความสำเร็จจะเป็นไปตามที่คุณวางเป้าหมายไว้เลยค่ะ งานอะไรก็ตาม แหล่งรายได้อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับทางไกลแดนไกล สื่อโซเชียล สื่อออนไลน์ได้เยอะมากขึ้นเลยนะคะ แต่ร้านค้าออนไลน์ก็เป็นภัยต่อตัวคุณเช่นกันค่ะ ช้อปปิ้งออนไลน์ระมัดระวังกันด้วยนะคะ จะหมดตัวกันได้ง่ายๆเลยนะคะ เรามาแยกย่อยกันไปอีกค่ะ วันที่ หนึ่งถึงเก้า เมษายน ความจุกจิกใจในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ยังคงมีติดสอยห้อยตามมาจากเดือนมีนาคม ยังคงมีอยู่ค่ะ สิบถึงสิบเก้า เมษายนนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ คุณจะหายใจหายคอได้ทั่วท้องขึ้นนะคะ บางอย่างจะมีการโยกย้ายที่พักที่อาศัยด้วยนะคะ รวมไปถึงการริเริ่มอะไรใหม่ๆ ก่อนหน้านี้ที่ติดติดขัดขัดทำไม่ได้ แต่ตอนนี้จะได้เริ่มต้นและได้ลงมือทำแล้วสักทีแล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ เมษายน ช่วงนี้เหมือนจะมีความจุกจิกใจเข้ามาอีกรอบนึงแล้วค่ะ เป็นเรื่องค่าใช้จ่ายก้อนโตนะคะ ทั้งธุรกิจการงานอะไรเข้ามามากมายค่ะ ต้องจัดการอยู่หลากหลายหน้าที่อยู่ค่ะ อย่ากังวลใจไปเลยนะคะ จะผ่านช่วงปัญหาความกดดันนี้ไปได้อย่างแน่นอนค่ะ เป็นช่วงสั้นๆเองนะคะ อดทนหน่อยนะคะ อีกอย่างให้ระมัดระวังเรื่องมีปากเสียงกับคู่ครองคนรักด้วยนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ค่ะ มาต่อกันที่การเงินกันเลยค่ะ เดือนนี้จะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตนะคะ เข้ามามากมายค่ะ แต่ว่าก็จะได้แบ่งสรรปันส่วนใช้สอยออกไปค่ะ กับค่าใช้จ่ายอยู่นะคะ การเงินไม่ต้องห่วงอะไรมากเลยค่ะ ช่องทางการทำมาหารายได้ มีเส้นทางการเงินเข้ามานั้นค่อนข้างจะเยอะแยะไปหมดค่ะ และก็คล่องมือมากๆนะคะ การวางแผนการค่าใช้จ่ายเงิน รายรับรายจ่ายคล่องมือมากขึ้นค่ะ ทำให้ความกดดัน การระดมทุน การหาเงินนั้นคลายตัวลงมากกว่าที่ผ่านมานะคะ การเงินคลายตัวคล่องตัวมากพอ ปลายเดือนจะมีรายจ่ายเข้ามาค่ะ ต้นเดือนรายจ่ายไหนที่ไม่จำเป็นก็ให้ตัดออกไปนะคะ เอ่อ เช่น ซื้อของออนไลน์ ลดล้างสต็อก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยล่ะค่ะ ที่ต้องเตือนกันหนักหนาหน่อยนะคะ มันมีหมดตัวเจ็บตัวอยู่นะคะ การบริหารการเงิน การจัดการ การวางแผน ชาวธนูจะจัดการและวางแผนได้ดีเลยค่ะ รายจ่ายจะมาพร้อมๆกัน ชาวธนูเก่งนะคะ สามารถจัดการได้ทั้งนั้นค่ะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะ เตือนนะคะ รับมือให้ดีค่ะ ถ้ามาพร้อมๆกันแบบเยอะๆ ก็ตึงมืออยู่นะคะ ก็ขอเตือนกันให้รับมือให้ดีนะคะ สำรองเงินไว้ให้ด้วยก็ดีค่ะ เดือนนี้สังคมเยอะแยะ เพื่อนก็เยอะนะคะ ปาร์ตี้เพียบ เลี้ยงเองค่ะ และก็ให้ยืมด้วย สปอร์ตจริงๆนะคะ ให้ระมัดระวังความใจดีของตัวเองเกินไปนะคะ ใจดีให้พอ พอดีพองามนะคะ ระวังด้วย คนรูปร่างเล็กๆ พูดจาเก่งจะชักชวนให้ร่วมหุ้นลงทุน หรือพาคุณไปในทางที่เสียเงินเสียทองนะคะ เข้ามายืมตังคุณด้วยนี่แหละค่ะ ก็ขอให้ระมัดระวังให้มากๆนะคะ มาต่อกันที่ความรักค่ะ คนมีคู่มีแฟนแล้ว ชาวธนูที่มีคู่ครองอยู่แล้ว เดือนนี้คู่จะมีบทบาทและการตัดสินใจในเรื่องของการเงินการงานของคุณมากขึ้นค่ะ โดยรวมก็ถือว่าดีอยู่ค่ะ มีแรงผลักดันช่วยเหลือเกื้อหนุน ร่วมกันดีอยู่ค่ะ เขาเข้ามายุ่งมากเกินไประหว่างความใส่ใจกับความจุกจิกนะคะ มันคล้ายๆกันอยู่ค่ะ แล้วแต่ว่ามองอย่างไรนะคะ ดูๆแล้วเขาก็หวังดีต่อครอบครัวนั่นแหละค่ะ ขอให้มองแง่ดีเข้าไว้นะคะ ปัญหาจุกจิกใจจะได้ไม่เกิดขึ้นค่ะ มาต่อกันที่คนโสดกันนะคะ ส่วนด้านคนโสดนั้นนะคะ เป็นคนที่มีคนคุยอยู่แล้วค่ะ หากเดือนนี้จะยกระดับความสัมพันธ์ขึ้นมา พาไปหาผู้หลักผู้ใหญ่เข้าบ้านทำได้เลยนะคะ ผู้ใหญ่จะยินดีปรีดาด้วยค่ะ มาต่อกันที่สุขภาพกันค่ะ ช่วงวันที่ หนึ่งถึงเก้า เมษายนนะคะ ช่วงต้นๆเดือน ด้านสุขภาพร่างกายก็เตือนด้วยนะคะ ขอให้ระมัดระวังกันสักนิดนึงค่ะ ทำงานหนักหักโหมเกินไป อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อย่านอนดึกนะคะ ทานข้าวก็ให้ตรงเวลา เดี๋ยวจะเป็นโรคกระเพาะได้ค่ะ ส่วนอุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรนะคะ สรุปประเด็นกันค่ะ ชาวธนูคะชะตาขยับเดินหน้าต่อไปแล้ว หลายสิ่งหลายอย่างจะได้เริ่มต้นที่แท้จริงสักทีนะคะ อะไรที่ติดติดขัดขัดที่ผ่านมาณช่วงจังหวัดเดือนเมษายนนี้จะขยับเดินหน้าต่อไปแล้ว การเงินแข็งแรงดีค่ะ รายรับยังคงหาได้คล่องมืออยู่ ช่วงต้นเดือนปลายเดือนจะยังคงมีความกังวลใจอยู่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ความรักก็ยังดีอยู่ค่ะ ใจเย็นให้มากรอให้ได้นะคะ ไม่มีอะไรน่าห่วงค่ะ โชคลาภมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเพื่อนจากคู่ครอง ได้มาแล้วอย่าลืมแบ่งทำบุญด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีธนูที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดก็มีวัคซีนแล้วก็จะมีความดีใจชื่นใจอยู่แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ฉีดเวลาออกไปไหนก็ต้องปิดแมสล้างไม้ล้างมือเวลารับประทานอาหารด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ